สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับผมเพื่อนๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกันนะครับกับแนวทางสามลาวในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับพี่ๆ สำหรับเนาะแนวทางนะครับพี่ๆเนาะแนวทางก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้ก็จะเป็นลาวสตาร์แล้วก็มารอบฮานอยนะครับพี่ๆก็ท่านใดที่ติดตามแนวทางลาวสตาร์วันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับพี่ๆมาเต็มๆเนาะในตัวเน้นตัวเจาะสอง สามนะครับแล้วก็รอบแรกนะครับฮานอยกาชาดที่ผมลงให้ก็มาเต็มๆเหมือนกันนะให้หนึ่งให้หนึ่งกับเจ็ดนะครับมาเจ็ดหนึ่งเนาะก็ยินดีด้วยนะครับ แนวทางในรอบดึกก็ขอให้ปังๆเฮงๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆขอบคุณนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมแนวทางนะครับ ของเรานะครับเมื่อวานเนี่ยแนวทางเดินไม่ดีนะครับเมื่อวานนี้เดินเดินไม่ดีนะครับพี่ๆมาแค่สายรูดรอบเดียวนะครับ ลาวสามัคคีให้สองกับแปดผลที่ออกห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้านะครับเราให้หลักศูนย์เนี่ยให้แปด ศูนย์ สอง ศูนย์มาศูนย์ ห้าหลุดไปนะครับ ลาวสามัคคี vip ให้ห้ากับหนึ่งผลที่ออกหนึ่ง สอง สี่กับสาม หนึ่งนะครับสามตัวเนี่ยเสียดายนะครับพี่แต้มเดียวเนาะอันนี้ห้า หนึ่ง สองเข้ามาหนึ่ง สอง สี่นะครับ เน้นหนึ่ง สองมาสาม หนึ่งเนาะใครรูดที่หนึ่งนะครับเข้าไปที่สาม หนึ่งนะครับรอบนี้มาสายรูดเนาะ ลาว vip ให้ศูนย์กับหกผลที่ออกแปด ศูนย์ ศูนย์ สาม แปดนะครับหกไม่มาใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ศูนย์ ศูนย์เน้นศูนย์ หนึ่งเนาะมาศูนย์ ศูนย์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางเมื่อคืนนี้นะครับ ส่วนแนวทางของนะครับค่ำคืนนี้เดี๋ยวเรามารับชมนะครับพี่ๆก่อนไปรับชมทุกครั้งแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกท่านนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับผมชื่นชอบ แนวทางแล้วค่อยตามนะครับลาวสามัคคีคืนนี้ รอบแรกผมให้ไปที่ศูนย์กับเลขหกนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหก หก หนึ่ง หก สี่ หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปดนะครับสามตัวศูนย์ หก สี่นะครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับปากกาสีแดงยังไม่ได้ซื้อนะครับพี่ๆเดี๋ยวจะออกไปซื้ออยู่เนาะ สีแดงหมดแล้วนะครับ ลาวสามัคคี vip นะครับให้ไปที่เลขสามกับเลขเก้านะครับ สายรูดให้ไปที่เลขเก้า เก ก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ สามสอง สามสี่ สามหกนะครับสามตัวให้ไปที่สามเก้าสองนะครับ ลาวสามัคคีเนาะ vip เก้าสอง เก้าสี่ แล้วก็ สามสอง นะครับ ส่วนลาว vip นะครับพี่ๆลาว vip ได้เลขห้า กับเลขเก้านะครับสายรูดนะครับให้ไปที่เลขห้า ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าแปด เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าแปดนะครับสามตัวนะครับเก้าห้า สามนะครับ เก้าศูนย์นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางสามลาวในรอบดึกนะครับพี่ๆคืนนี้ผมขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามแนวทางเนาะขอแนวขอให้แนวทางเรามาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับฝากฝากพี่ๆสมาชิกกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับเพราะว่าช่องทางใน YouTube ผมเนี่ยเหมือนจะโดนปิดกั้นนะครับพี่ๆเหมือนจะโดนปิดการมองเห็นเนาะนะครับก็ฝากพี่ๆกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับกราบสวัสดีครับ